Come on and play the CU polka. Come on and do our boom boom bang. Come on and play the CU polka. And you will pass the real sad. Come on and play the CU.
เฮ้ยเขาถ่ายแล้วแกทำอะไรอยู่
โอ้ยแกคอล็อกอ่ะ
แกทำอะไรเนี่ย
โอ้ยแกดูนู้นแกดูนู้นอ่ะแกดูนู้น
ดู อะไรดูอะไรอ้าย
แกดูนู้นอ่ะ
ดูอะไร อะไรของแกเนี่ย
ตึกสูงเนี่ย
อะไรตึกคณะอะไรเนี่ย
ฮะโอ้ยเดี๋ยวโอ้ย อ๋อเป็นตึกมหามกุฏเป็นตึกของคณะวิทยาศาสตร์
อ๋อทำไมมันสูงสุดในจุฬาเลยป่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่
กี่ชั้นนะ16
16 ชั้น
โห แล้ววิทยาเขามีอะไรดีบ้างอะแก
เออ วิทยาเหรอเขาเป็นคณะที่
อ่า
มีให้เลือกหลายเรียนหลายสาขามาก
โอ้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 
แล้วก็เป็นคณะ อีกคณะหนึ่งที่มีคนมาก
อ๋อพอๆกับวิทย์วะเลยนี่ใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ใช่
เออเออเลิศมากเลยนะคณะนี้แล้วสีประจำคณะก็สีอะไรนะแก
เออ สีประจำคณะเขาสีเหลือง
อ๋อทำไมถึงเป็นสีเหลืองอะสงสัยมานานแล้วอะ
ก็เป็นสีของ ธาตุชนิดหนึ่ง
อ่าอ่า
ของสารชนิดหนึ่งที่แบบมันสามารถรับอิเล็กตรอนได้ดีก็เปรียบเสมือนนิสิตที่แบบว่าต้องรับความรู้ขวนขวายความรู้ได้ดีเหมือนกัน
โหล้ำลึกมากความหมายสีคณะเขา
เออแบบซึ้ง อืม
เลิศมากแกเออแล้วตอนนี้เขาเดินทั่วจุฬาใหญ่กันแล้วเนาะ
ทั่วจุฬาใหญ่แล้วตอนนี้
เออเราไปดูจุฬาฝั่งสามย่านกันบ้างดีไหม
โอเคเดี๋ยวไปฝั่งนู้นกัน
ป้าป้า ป้าเออไปตุ๊กแกละโอ้ยเมื่อยป้าป้า
ไป เฮ้ยเราพูดเบาไปเปล่าวะ
เออ
ร้อนน่ะ